ไอ จาม แล้วทำไมปัสสาวะเล็ด เมื่อปวดปัสสาวะเล่าลาดทันที ไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้ทัน นี่คือปัญหาที่พบบ่อย แล้วสาเหตุของอาการปัสสาวะเล็ดราดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากอย่างไร ปัญหาเหล่านี้มีคำตอบ เพราะนี่คือปัญหาใหญ่ของผู้ชายที่ต้องรับการรักษาโดยด่วน หลักๆก็มี 2 สาเหตุครับ สาเหตุแรกเนี่ยฮะผู้ชายอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่เป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ย 60% ส่วนอาการที่จะมาแสดงให้เห็นเนี่ยก็จะมีเรื่องตั้งแต่อาการปัสสาวะบ่อยขึ้น ปัสสาวะลำบากนะฮะหรือว่าต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืน ถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีอาการปัสสาวะเล็ดหรือว่าไปเข้าห้องน้ำไม่ทัน สาเหตุที่2เนี่ยส่วนมากจะเป็นตามขึ้นมาหลังจากการได้รับการผ่าตัดนะครับทางระบบปัสสาวะต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกิด ความเสียหายกับหูรูด ซึ่งทำให้มีภาวะปัสสาวะเล็ดตามมานะฮะเราพบว่าปัญหาที่เกิดมากๆเนี่ยเกิดจากเคสที่ผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากเพราะต้องผ่าตัดเอาต่อมลูกหมากออกหมดเลย ซึ่งมันจะมีส่วนมีผลกระทบกับหูรูดที่ทำให้หูรูดเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม แล้วเกิดอาการปัสสาวะเล็ดขึ้นมาตามหลัง ส่วนในเคสที่เป็นต่อมลูกหมากโตแล้วการผ่าตัดเป็นการคว้านเนื้อต่อมลูกหมากออกไปเนี่ยส่วนมากจะมีอาการปัสสาวะเล็ดแค่หลังผ่าตัดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ 1-3 เดือน แล้วหลังจากนั้นก็ควรจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วจะมีปัญหาตามมาทั้งปัญหาด้านผิวหนังบริเวณใต้ร่มผ้านะครับ ซึ่งจะเกิดผื่นอะไรพวกนี้ตามขึ้นมาได้ ก็เป็นผลกระทบกับชีวิตประจำวันเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผม ถ้าเป็น step น้อยๆเราก็แนะนำว่าการปรับชีวิตประจำวันหรือการรับประทานยาเนี่ยพอจะช่วยได้ มันมียาที่ลดการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งไปช่วยลดอาการ ปัสสาวะบ่อยได้ step ถัดไปถ้าเกิดมีอาการเยอะมากขึ้นเนี่ยก็มีการรักษาด้วยการผ่าตัดได้ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ต้นเหตุ ส่วนในอีกทางถ้าเกิดผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดต่อมลูกหมากมาแล้ว แล้วมีปัญหาที่หูรูด การรักษาเนี่ยจะเป็นการรักษาในลักษณะใส่หูรูดเทียม ส่วนทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้กางเกงซึมซับ หลังผ่าตัดในหลาย ๆ เคสนะครับ การควบคุมการปัสสาวะเนี่ยยังไม่กลับมาปกตินะครับ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาชั่วคราว แต่เคสเหล่านี้เนี่ยผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องมีการใช้กางเกงซึมซับในการช่วย จริง ๆ ใช้ได้แทบทุกระยะเลยครับ ถ้าหลังผ่าตัดใหม่ ๆ เนี่ยก็มีการใช้กางเกงซึมซับมาช่วยในเคสหลังผ่าตัดอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเคสที่มีปัญหาระยะยาวนะฮะหรือว่าเคสที่มีปัญหาตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถใช้กางเกงซึมซับได้ครับ
อย่างที่คุณหมอได้แนะนำไปในช่วงแรกครับ นอกเหนือจากการรักษาทางการแพทย์แล้ว วิธีการเลือกใช้กางเกงซึมซับอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยคลายกังวลเรื่องปัสสาวะให้กับผู้ป่วยครับ กางเกงซึมซับที่ดีนั้นควรมีคุณสมบัติ 3 ประการดังนี้ครับ 1. ซึมซับได้ดีแห้งไว 2. ไม่ระคายเคืองต่อผิว และ 3. ลดการเจริญเติบโตและสะสมของแบคทีเรีย อันเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ การเลือกใช้กางเกงซึมซับควรเลือกให้เหมาะสม โดยวัดจากขนาดรอบเอวของผู้ป่วยเพื่อให้สัมพันธ์กับขนาดของกางเกงซึมซับ และควรพิจารณาเลือกจาก 2 องค์ประกอบร่วมกันดังนี้ 1. เริ่มต้นด้วยการพิจารณาจากระดับความสามารถในการช่วยเหลือตนเอง ในการไปเข้าห้องน้ำของผู้ป่วย Activity of Daily Life หรือ ADL ซึ่งจะแบ่งได้เป็น 4 ระดับ ตั้งแต่ ADL 0 ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ADL 1 ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองได้ ADL 2 ผู้ป่วยที่เดินได้โดยมีผู้ช่วยเหลือ และ ADL 3 ผู้ป่วยที่ลุกขึ้นยืนได้ต้องมีผู้ช่วยเหลือ 2. พิจารณาระดับปัญหาการกั้นปัสสาวะของผู้ป่วย ตามระดับความรุนแรง แบ่งเป็น 4 ระดับเช่นกันคือ ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะซึม ปัสสาวะรั่ว และปัสสาวะราด ถ้าหากเราทราบปัจจัยทั้ง 2 องค์ประกอบ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้กางเกงซึมซับได้อย่างเหมาะสมครับ
ข้อแนะนำนะครับ ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยผมว่าอายุ 45 ปีถึง 50 ปีขึ้นไปเนี่ยแนะนำว่าควรตรวจสุขภาพต่อมลูกหมาก อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็อย่าอั้นปัสสาวะครับ